สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ วันนี้ร้านแว่นตาคุณภาพนะครับ พาทุกคนมาดูเลนส์นะครับ ดูเลนส์ที่ผมกำลังจะ เลือกแล้วก็ กำลังจะประกอบให้คุณลูกค้านะครับ ว่าเลนส์มาครบไหมนะครับ เลนส์มาตามจำนวนที่เราออเดอร์ไปไหมนะครับ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมมาดูด้วยว่า ร้านแว่นตาคุณภาพของเราเนี่ย นะครับ ให้เลนส์บริษัทอะไรเป็นหลักนะครับ แล้วก็ เลนส์ progressive นะครับ ที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ย เลือกบริษัทอะไรเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีมีหลายบริษัทเหมือนกันที่ทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ มีเลนส์โฮย่ามีเลนส์ ไฮท็อปเลนแล้วก็มีเลนส์ เอซิลอเลนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทางร้านเลือกใช้ก็จะเป็นโฮย่าเลนแล้วก็ไฮท็อปเลนนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นทุกคน นะก่อนอื่นทุกคนผมขอแนะนำร้านนะครับ ร้านของผมอยู่ หน้าโลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนนะครับ ทางก็จะติดถนนสายนี้เลย ถนนสายพหลโยธินนะครับ ไปถนนก็จะไปสะพานใหม่ ถ้าลงอุโมงค์ไปโผล่ก็จะเป็นวัดพระศรี ร้านของเราเนี่ยอยู่หน้าโลตัสนะครับ หน้าโลตัสวงเวียนบางเขนนะทุกคน นะครับ ทาง organize เนี่ยก็จะมาเช่าหน้าโลตัสทำเป็นห้องห้องแบ่งห้องห้องให้เช่านะครับ ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยสิบห้าปีแล้วนะทุกคนสิบห้าปีนะครับสิบห้าปีที่อยู่บริการให้คุณลูกค้าก็มี ลูกค้าประจำนะฮะประจำหลายท่านเลยนะทุกคนเป็นลูกค้าประจำที่ร้านไม่เคยไปไหน ไม่เคยไปตัดที่ไหนนะครับ ซึ่ง ทางร้านก็ ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ให้ความ ให้ความ ใส่ใจคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันทุกคนครับ อ่ะทีนี้มาดูกันครับทุกคนนะครับว่า อ่าอันนี้แนะนำเป็นเลนส์ progressive ก่อนนะของทางบริษัทโฮยาเลนนะครับ บริษัทโฮยาเลนก็จะมีแพ็กเกจมาประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้มองไกลสายตาสั้นครับทุกคน สั้นสองข้างสั้นสามร้อยค่าอ่านหนังสือคือตรงนี้นะครับทุกคน อ่ายาวร้อยห้าสิบนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นลูกค้าประจำที่ร้านเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ mark center โฟกัสตาดำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะมาดูด้านในกันเลนส์ก็จะมาลักษณะนี้เลยทุกคน เห็นไหมฮะ เลนส์ progressive คือเลนส์ไร้รอยต่ออันนี้เขา mark เป็นสีขาวๆมานี่คืออ่าเป็นโฟกัสมองไกลนะครับ มองไกลแล้วก็มาตรงกลางคือจุดประกอบแล้วก็เป็นอ่านหนังสือนะครับ ก็จุดโฟกัสที่เป็นตัวกากบาทด้านบนเนี่ยฮะทุกคนเนี่ยกากบาทด้านบนนี้ก็จะ มาประกบกันด้านนี้กับโฟกัสตาดำที่เรา mark ไว้ตรงนี้นี่เองนะฮะโฟกัสโฟกัสตาดำตรงนี้นะทุกคน ก็จะใส่สบายตา ตัวนี้ห้ามเคลื่อนเลยนะทุกคนนะ ตัวนี้ผมจะประกอบมือนะทุกคน ผมจะไม่ประกอบเครื่อง auto นะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ตรงนี้มีสิทธิ์คลาดเคลื่อนได้ มีสิทธิ์ที่จะหมุนองศาที่จะคลาดเคลื่อนได้นั่นเองนะฮะ ผมไม่ค่อยไว้ใจเครื่องเท่าไหร่ นะครับ ในการประกอบ progressive นะ อันนี้แล้วแต่ช่างบางท่านนะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ของผมแล้วเนี่ย ผมจะประกอบเป็นเลนส์อ่า ประกอบเลนส์ progressive ด้วยมือนะครับทุกคน โฟกัสถึงจะไม่เคลื่อนนะ นะครับ โอเค อันนี้เรามามัดอันนี้ก่อน อันนี้เลนส์ progressive ปรับแสงนะครับ auto lens นั่นเอง มันก็จะมีอ่ะลืมไปทุกคน ท่านครับ มันก็จะมี member card อ่ะนี่มี member card member card ว่าอ่ะมองไกลเป็นสามร้อยนะทุกคน อ่านหนังสือหนึ่งร้อยห้าสิบค่า addition นั่นเองนะทุกคน นะ อ่าอันนี้วันที่ผลิตวันที่ออกบัตรมาวันที่แปดเดือนสามปีสองพันยี่สิบสองเห็นไหมฮะ อ่ะนี่ครับผมนี่ผมขอเก็บเข้าไปในซองก่อนก่อนที่จะ run ประกอบนะทุกคน เก็บไว้ก่อนนะครับ อีกมัดไว้ว่าเลนมาครบหรือยังนะครับลูกค้าท่านไหนเลนมายังไม่ครบแล้วก็ตามเลนนะฮะเพราะว่าจะได้ทำเสร็จประกอบเสร็จก็จะได้บอกลูกค้า อันนี้หนึ่งอันก่อนนะ อ่าอันนี้เป็นเลนอะไรเอ่ยทุกคน เป็นเลนปรับแสง blue ก็คือเลนชั้นเดียวเปลี่ยนสี blue นั่นเองแล้วก็มาดูว่า เปลี่ยนสีค่าสายตามาดูเลนให้คุณลูกค้าสั้นสองเจ็ดห้ากับสั้นสองร้อยนะอันนี้เราก็มามัดรวมพร้อมประกอบนั่นเอง มาเช็คเลนดูก่อนนะทุกคนอันนี้เป็นเลนชั้นเดียวนะครับ อ่าอันนี้เป็นเลนในกลุ่มของ progressive นี้ progressive เป็นมองไกลเป็นสั้นนะทุกคน อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น high top lens นะฮะสั้นสองร้อยด้าน ด้านขวาไอ้สั้นหนึ่งร้อยด้านซ้ายสั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มาดูว่า เอ่อ ขวาร้อยซ้ายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอเคขวาร้อยซ้ายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ยขวาสั้นร้อยซ้ายหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับค่า add สองร้อยคือค่าบวกนั่นเอง แล้วก็มามัดไว้อันนี้ลูกค้าสั่งเป็น progressive เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี mix blue นะทุกคนเปลี่ยนสี mix blue อันนี้ลายรอยต่ออ่ามองอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นี่ครับ ไกลใกล้นะฮะเป็นโฟกัสไกลกับใกล้เหมือนกันนะครับทุกคนเห็นไหมนะครับ แล้วก็มาอันนี้ลูกค้ากลุ่มของผมก็จะมีทั้ง High Top แล้วก็ Hoya นะเป็นลูกค้าประจำนะครับ High Top ก็จะประหยัดหน่อยนึงนะครับ อ่ะ อ่าลูกค้าของผมก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะก็บางท่านก็ลูกค้าประจำก็เลือกใช้เป็น High Top High Top ก็สบายตาดีนะฮะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับถ้าประกอบแม่นแล้ว center แม่นแล้วเนี่ยวัดสายตาแม่นแล้วปุ๊บไม่มีปัญหาแน่นอนทุกคน อย่ากังวลนะครับว่าว่าใช้ยี่ห้ออะไรแล้วจะจะมีปัญหาตามมาทีหลังครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าที่มองไกลเป็นสายตาสั้นอ่านหนังสือเป็นยาวเนี่ยใช้ง่าย มองไกลเป็นลบอ่านหนังสือเป็นยาวเนี่ยฝึกใช้ง่ายนี่เป็น trick หวานหมูของช่างเลยนะทุกคนใส่ง่ายแน่นอนแน่นอนนะครับส่วนสายตายาวที่เป็นมองไกลบวกสามร้อยบวกสองร้อยห้าสิบแล้วก็มา addition ยาวอีกต่างหากเนี่ย ก็ต้องจ่ายเป็น Hoya นะทุกคนต้องจ่ายค่าเลนส์เป็น Hoya นะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเลนส์นูนเมื่อเลนส์นูนที่สรุป บวกค่าหนังสือบวกสามร้อยบวกสี่ร้อยขึ้นไปแล้วเนี่ย จุดรวมแสงมันเยอะเราจะต้องจ่ายเป็นเลนส์ Hoya นะทุกคนอันนี้เป็นเทคนิคการจ่ายเลนส์นะครับผมอันนี้ก็ เอ่อเป็นเทคนิคของของของทางช่างที่ที่เขามีความชำนาญเนี่ยนะครับ อันนี้ค่าสายตาอะไรเอ่ยของอาจารย์ ที่วลัยลงกรณ์นะครับที่นวนครอันนี้เป็น ปรับแสง blue เหมือนกันอันนี้ลูกค้าใช้เป็นมองไกลไม่มีนะครับอ่านหนังสือเป็น ยาวร้อยห้าสิบอันนี้ลูกค้า เอากรอบมาเปลี่ยนเลนส์นะฮะ นะฮะลูกค้าประจำเหมือนกันทุกคน ก็เลนส์ progressive ขายดีครับช่วงนี้เพราะว่า ลูกค้าประจำผมเยอะมากเลยนะครับบอกตรงๆว่าลูกผมเปิดมาตรงนี้เนี่ยสิบห้าปีแล้วนะทุกคนสิบห้าปีก็ต้องมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะทุกคนนะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเนี่ย จะเป็นข้อดีนะร้านไหนอยู่ได้นานเนี่ยลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำจะอยู่ได้นานนะครับมีแต่ลูกค้าเพิ่มพูนนะทุกคน ลูกค้าจะเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆนะอันนี้เลนส์ progressive เหมือนกันทุกคน นี่ลูกค้าใช้กรอบ ปรับแสง blue นะฮะใช้กรอบเดิมสั้นสองร้อยค่าอ่านหนังสือยาวหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมแล้วก็มาดูเลือกกรอบแว่นให้ลูกเลือกเลนส์ให้ลูกค้า ลบสองร้อยเห็นไหมขวาซ้ายบวกสองร้อยลบสองร้อยค่าอ่านหนังสือยาวหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มามัดรวมกันไว้ก่อนประกอบนะเรามาเช็คเลนส์ให้ลูกค้าก่อนนะ กลุ่มลูกค้า progressive ของผมเยอะนะครับนะเพราะว่าเขาใส่สบายตานะที่เราแล้วเขาเขาเขาอ่าแล้วก็มีการมีการเทคนิคการปรับแป้นจมูกปรับหน้าแว่นอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ รับประกันให้ลูกค้านะครับผมอ่ะนี่มีเยอะเลยทุกคน คร่าวๆแล้วอันนี้มาขยับกล้องมาใกล้หน่อยนึงนะลูกค้า ลูกค้าของผมมีออเดอร์อันนี้เป็นเลนส์ชั้นเดียวเลนส์ ปรับแสง blue อันนี้คือปรับแสง blue นี่ อ่าอันนี้คือ ปอบวก blue ก็คือปรับแสง blue นั่นเองนะผมก็ เอ่อมัดไว้ให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ มีเยอะเลยทุกคนอ่าลูกค้าของผมช่วงนี้ช่วงสิ้นเดือนครับ ก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการก็จะต้องนัดลูกค้า สองสาม วันอะไรเงี้ยนะผมก็เผื่อประกอบไม่ทันนั่นเอง อันนี้เลนส์ progressive นะเลนส์ progressive อ่ามองไกลเป็นลบร้อยอ่านหนังสือ add ร้อยนะ มองไกลลบร้อยอ่านหนังสือ add ร้อย progressive ปรับแสง blue เหมือนกันครับ progressive ปรับแสง blue นะก็มามัดไว้แบบนี้เช่นกันทุกคน นะ ก็ อันนี้ก็เป็นเลนส์สองชั้นน่าจะเป็นเลนส์ อ่า มองไกลเป็นลบลบสองร้อยอ่านหนังสือสองร้อยห้าสิบนะครับเป็นเลนส์สองชั้นนะลักษณะนี้คือสองชั้นเปลี่ยนสีอัตโนมัตินั่นเอง นะโอเคอันนี้คือกรอบยังไม่มาสั่งกรอบให้ลูกค้านะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้มี มีเลนส์ ปรับแสงตัดแสงสีฟ้าด้วยนะฮะกรอบสวยพอสมควรให้ลูกค้า ลูกค้าแนะนำมาด้วยกันกับกลุ่มนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็มาดูอันนี้เป็นกรอบรีด้วยทุกคนขายถูกมาก ลูกค้าแพ้แสงนะฮะในกลุ่มนี้ลูกค้าเอาเลนส์เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีแล้วก็ mix blue ตัดแสงสีฟ้าด้วยนะครับนี่ครับผม เป็นเลนส์ high top นะเปลี่ยนสีเข้มด้วยรุ่นนี้นะฮะมี trick นิดนึง รุ่นนี้เวลาออกแดดเนี่ยจะเปลี่ยนสีเข้มเป็นสองเท่านะ นะฮะแล้วก็ตัดแสงสีฟ้าด้วยในตัวนะครับ อันนี้จริงๆก็จะมีปากกา test เลนส์ให้ลูกค้าอยู่นะฮะแต่ ช่วงนี้ก็มาขอเคลียร์เลนส์ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็ประมาณนี้ครับทุกคน อ่าคร่าวๆเนี่ยก็เลนมาเกือบครบทุกคู่นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีออเดอร์ของเลนโฮย่าสั่งขัดบางนะครับให้คุณลูกค้าอยู่ก็มีกรอบบางตัวที่ยังเลนมามายังไม่ครบนะครับ ก็ตามนี้ครับผมทุกคน เลนส์ progressive เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปตัดร้านใหญ่นะไม่ไม่จำเป็นต้องไปตัดร้านใหญ่ นะครับร้านเล็กๆเหมือนของผมนี่ก็ มีลูกค้าพอสมควรนะฮะมีลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำแล้วก็มีลูกค้าแนะนำนะครับราคาไม่แพงการันตีแน่นอนนะการันตี ใส่สบายตาใส่ได้แน่นอนนะครับผมรีวิวจากการ ลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับเนาะช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายรูปลูกค้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลูกค้ามาแล้วก็ต้องมาวัดสายตาแล้วก็มีเลือกแว่นหน้าร้านก็มีนั่งรอก็มีนะผมเพราะฉะนั้นจะต้องรีบให้ลูกค้านะครับ อ่ะโอเคขอบพระคุณมากครับผมร้านแว่นตาคุณภาพนะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ สี่ผมจะขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผมเนาะขอบพระคุณมากครับผมจากร้านแว่นตาคุณภาพนะครับ